รอตั้งนานแล้วเนาะยิ่งนานยิ่งท้อเกือบไปซ่อนอแจ้งความว่าเธอให้ไปเธออย่ามาลองหน มีแฟนทั้งคนลืมกันแล้วหรือไงก็อยากจะรู้เมื่อไรจะมาเธอติดธุระหรือว่าติดอะไร มาทำให้รักแล้วก็ลบหนีหน้าตาดีๆทำไมใจร้าย คนที่เคยบอกว่ารักคนที่เคยบอกคิดถึงตอนนี้อยู่ที่ไหน คนที่เคยบอกห่วงใยคนที่เคยมาใส่ใจตอนนี้อยู่ไหนไม่เจอ คนที่เธอบอกว่ารักคนที่เธอบอกคิดถึงตอนนี้ออกแนวเพ้อ ไหนว่าห่วงใยเสมอไหนว่าใส่ใจเสมอกลับมาแสดงตัวด่วน ก็อยากจะรู้เมื่อไรจะมาเธอติดธุระหรือว่าติดอะไร มาทำให้รักแล้วก็ลบหนีหน้าตาดีๆทำไมใจร้าย คนที่เคยบอกว่ารักคนที่เคยบอกคิดถึงตอนนี้อยู่ที่ไหน คนที่เคยบอกห่วงใยคนที่เคยมาใส่ใจตอนนี้อยู่ไหนไม่เจอ คนที่เธอบอกว่ารักคนที่เธอบอกคิดถึงตอนนี้ออกแนวเพ้อ ไหนว่าห่วงใยเสมอไหนว่าใส่ใจเสมอกลับมาแสดงตัวด่วน
น้องเปาเปาวลี สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแดน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
เซอร์ทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่
บโอ้โห
เปา
ะ
เปา
ค่ะ
พี่กลับมาแสดงตัวแล้วที่รักจ๋า
เฮ้ย
เปา
ฮัลโหลคุณแม่ครับคุณแม่นะเมื่อเลยนะผมเจอตัวแม่ไอ้โรคจิตที่โทรมาหาน้องเปาแม่ผมจำเสียงที่รักจ๋าได้แม่
ใช่เลย
เฮ้ยเดี๋ยว
บอกแม่ มาเลยแม่รีบมา
เดี๋ยวคนดูเขาเชื่อฉันจะยุ่ง
ฮะ
ที่พูดเนี่ยพูดให้มันเข้าเพลงน้องเขากลับมาแสดงตัวด่วนใช่ไหม่ที่รักจ๋า
ใช
เฮ้ยผมต้องขั้นไว้ก่อนอย่ามาพูด
ใช่จ้ะ โอ้โห
ไว้ใจไม่ได้จริงไงคนนี้
เปาทำไมหน้าเหมือนชีอย่างเงี้ย
ที่อะไรอ่ะ
She is beautiful
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ผม
โอ้ นี่คือเพลงจากอัลบั้มแรกในชีวิตของน้องเปา
ใช่ค่ะ
กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึง
ใช่
คิดถึงยังคิดถึงยังคิดถึงยัง
ได้อยู่
แล้วอยู่ อยู่งั้นเลย
เอา
อยู่งั้นเลย
ไปทำอะไรกัน
เฮ้ยขอโทษ
อย่างวันอย่างวันเนี่ย
ค่ะ
เอาล่ะคอนเซปต์ของอัลบั้มนี้เป็นยังไงบ้างเห็นแบบว่ามีความทันสมัยนะ
ค่ะ
แดนกระจายเลยตะกี้
เป็นลูกทุ่งที่ทันสมัยนะ
ค่ะก็เป็นชื่ออัลบั้มกรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึงเพลงเมื่อกี้เป็นเพลงเร็วนะคะเป็นซิงเกิลแรกชื่อว่ากลับมาแสดงตัวด่วนค่ะก็ในอัลบั้มก็จะเห็นความเป็นตัวเปามากขึ้นค่ะก็จะได้เห็นเปาเต้นสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ในการเต้นนี่ก็แอบได้ยินเสียงระนาดเสียงอะไรไทยๆที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
หลากหลายแนว
มีดนตรีไทยมาผสมกับความแบบทันสมัยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
และที่สำคัญมีเสียงเน่อๆนิดๆบอกคำเดียวเลยน่ารักอ่ะ
น่ารักขนาดนี้แบบไปฝึกเสียงแบบฝึกร้องมาจากใครอาจารย์เสียงได้ดีขนาดนี้
มีอาจารย์ไหมมีอาจารย์จ้างอาจารย์มาสอนอะไรอย่างงี้ไหม
อาจารย์มีไหม
โอ้ไม่ได้จ้างอาจารย์
ไม่ได้จ้างอาจารย์เหรอ
เอาไม่มีเหรอฮะ
ใช่ก็อยู่สุพรรณก็แม่เป็นครูสอนร้องเพลงคนแรก
แล้วอย่างนี้คุณแม่ก็ร้องเพลงเพราะมากอย่างนี้คุณแม่แบบมาร้องเพลงให้เราฟังเลยได้ไหมเนี่ย
เอามา show me hey ทั้งทีเดี๋ยวจัดโชว์ใหญ่ๆให้พี่เด็ก
จัดใหญ่ๆให้พี่เลย
จัดใหญ่ๆ
พี่เด้ไอพี่เด้
น้ องหมายความว่าน้องหมายอ้าวคุณเนอร์ทำไมเนี่ยวะ น้องหมายความว่าจะมีโชว์น้องเปาวลีกับคุณแม่
ได้ค่ะจัดมาเพื่อ show me hey เลยด้วย
โอ้ ย
เราได้รับโชว์ใหญ่ๆมาเพื่อเราเลยและจะบางอยากดูหรือยัง ถ้าอยากดูแล้วเดี๋ยวไปพบกับน้องเปาเปาวลีและคุณแม่กันได้เลย
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ใน โลกทุกชีวี ยังต้องมีดิ้นรน พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน พึ่งพกพิน บินลอยลิ่วเคว้ง เอาเสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่เมินปล่อยพึ่งเดินที่สลัว พึ่งได้กิน ใช่กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน
โลกของผึ้งครับโดยน้องเปาและคุณแม่ครับคุณแม่สวัสดีครับ
คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ผมคิดถึงคุณแม่คุณแม่คิดถึงลูกเขยคนนี้หรือเปล่าแม่จ๋า
นี่ คุณแม่อาจจะไม่เท่าไหร่ระวังโดนคุณพ่อเตะเอานะ
คุณพ่อมาด้วย
คุณพ่อมาด้วย เพราะจริงเพราะจริงครับคุณแม่ครับคุณแม่เป็นนักร้องหรือเปล่าคุณแม่ครับ
ไม่ได้เป็น
ไม่เป็นนักร้อง แต่ร้องเพลงได้ดีขนาดนี้
นี่แล้วคุณแม่เป็นครูสอนด้วยต้องถามหน่อยโอ้โห สอนลูกมาเสียงเพราะขนาดนี้คุณแม่สอนยังไงมีเทคนิคการสอนยังไงครับ
ก็ ให้ร้องตามคุณแม่
อ๋อ
และอีกหนึ่งอย่างเนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่น้ำเสียงเขาเหมือนขนาดนี้เนี่ยเขาเนี่ยเคยขึ้นเวทีประกวดร้องเพลงเวทีเดียวกันมาแล้วแล้วไม่ตบตีแย่งชิงเงินรางวัลกันเหรอคุณแม่ ฮะ
แม่ลูกกัน
แม่ลูกกัน
เอาแล้วไม่ชนกันเหรอฮะ
คนละรุ่น
คนละรุ่นกัน
คนละรุ่นอ๋อ
อ๋อคนละรุ่น
ก็
เวทีเดียวกันแต่คนละรุ่น
ใช่ค่ะ
ใช่
มันแบ่งรุ่นอะไรเป็นยังไงบ้างอะฮะ
ก็ของหนูก็จะรุ่นเยาวชนทั่วไป9 ถึง 15 ปีแล้วก็แม่ก็ประชาชนทั่วไปค่ะ
อ๋อ
อ๋อและผลการแข่งขันเป็นไงครับการแข่งขันครั้งนั้น
ก็
ได้ที่สองทั้งคู่ค่ะ
สมแล้วที่เป็นแม่ลูกเขาก็ได้ตำแหน่งเดียวกันเลย
แล้วตำแหน่งเดียวกันเลย
เสียงเหมือนกัน
แต่ว่าแม่ได้ขวัญใจประชาชน
นี
โอ้
เพราะว่า
่
พ่อทุ่ม
พอเฉีย
พวงมาลัยให้
พ่อทุ่มพวงมาลัยให้
ตอนนี้พ่อก็เป็นติดหนี้ผ่อนกับอีออนต่ออยู่ตอนนี้
ไม่ใช่
อะไรนะ
พ่อพวงมาลัย
เฮ้ยเขามีเงินส่วนตัวเขา
ไม่ใช่ขนาดนั้น
ก็อย่างนี้แหละเสียเขาก็ติดนักร้องเป็นธรรมดา
นี้เลย
วันนี้ขอบคุณทั้งคุณแม่ขอบคุณทั้งน้องเปามากที่พาเพลงเพราะๆมาฝากขอบคุณโชว์พิเศษจากทั้งสองคนขอบคุณมากๆขอให้เทปขายดี
ค่ะ
ถามหน่อยดาวน์โหลดได้ที่ไหนตัว
ค่ะ ดาวน์โหลดได้แล้ว <laughs> ที่ดอกจัน1237033แล้วก็กดโทรออกค่ะ
ไอ้ดอกจันเนี่ยก็คือดอกจันนะ
1 2 3
รหัสอะไรนะ
7033
1 2 3 7 0 3 3แล้วอย่าลืมกดโทรออกด้วย
และติดตามอัลบั้มเต็มได้เมื่อไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ซีดีวางแผงแล้วค่ะแล้วก็ ดีวีดีคาราโอเกะก็กำลังจะตามมาแล้วค่ะ
แล้วก็ติดตามผลงานของน้องเปาได้นะฮะขอย้ำนะครับถ้ารักน้องกรุณา ซื้อของที่ถูกลิขสิทธิ์ครับเพราะการใช้ของละเมิดลิขสิทธิ์จะทำให้คุณเป็นแค่ไอ้หัวขโมยกิ๊กก๊อกนะจ๊ะฝากไว้ด้วยนะครับผลงานของน้องเปาครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่จะรีบไปแสดงตัวต่อนะจ๊ะที่รัก